ครับ สวัสดีครับ ก็วันนี้เนี่ยมาพบกับรายการ Stock Snapshot นะครับ ก็เป็นการแนะนำหุ้นที่น่าลงทุนภายใน ห้า นาทีนะครับ ก็อันนี้เนี่ยเป็นคลิปที่ต่อเนื่องมาจากคลิปของตัว B-Grim นะครับ ก็เราพูดในส่วนของหุ้นที่เป็นกลุ่มโรงไฟฟ้านั่นเองนะครับ ก็สำหรับตัวของ GPSC นะครับ ก่อนอื่นเลยจะขอ recap สั้นๆก่อนว่ากลุ่มโรงไฟฟ้าเนี่ยทำไมปรับตัวลงในช่วงที่ผ่านมาตลอด สอง เดือนนะครับ ก็ตรงนี้เนี่ยเราไปศึกษามานะครับ ก็มีอยู่ สี่ เหตุผลนะครับที่ทำไมหุ้นกลุ่มโรงไฟฟ้าปรับตัวลดลงนะครับก็ถ้าดูตามสไลด์นะครับด้านขวาเนี่ยก็จะเห็นว่าเราไป track record มาว่าหุ้นกลุ่มโรงไฟฟ้านะครับราคาหุ้นเป็นยังไงบ้างในช่วงตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มิถุนายนจนถึงวันที่ สิบ กันยายนนั่นเองนะครับก็ SET Index เนี่ยปรับตัวลงแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ว่าหุ้นในกลุ่มโรงไฟฟ้าเนี่ยลงเกิน ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับบางตัวเนี่ยลงไปถึงเกือบ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ก็มีส่วนน้อยนะครับที่สามารถ perform ตลาดได้ค่อนข้างดีนะครับทีนี้เราศึกษามานะครับก็จะมีอยู่ สี่ เหตุผลนะครับที่ทำไมหุ้นกลุ่มไฟฟ้า underperform ช่วงที่ผ่านมานะครับเหตุผลแรกนะครับก็เป็นเรื่องของการความกังวลนะครับในเรื่องของการเพิ่มทุนนะครับหลังจากช่วงที่ผ่านมานะครับโดยปกติแล้วเนี่ยตัวของอุตสาหกรรมไฟฟ้านะครับจะมี ดี อี ที่ค่อนข้างสูงจากนะครับจากการก่อหนี้นะครับเพื่อสร้างโรงไฟฟ้านะครับโดย บี ซี พี จี กับ กัลฟ์ นะครับก็มีการประกาศเพิ่มทุนช่วงที่ผ่านมานะครับก็ถือว่าเซอร์ไพรส์ตลาดค่อนข้างมากนะครับก็เลยทำให้ตลาดเนี่ยกลัวหุ้นในกลุ่มไฟฟ้าว่าจะมีการเพิ่มทุนนะครับก็เลยขายหุ้นออกมานั่นเองนะครับส่วนประเด็นที่สองนะครับก็ขาดปัจจัยกระตุ้นราคาหุ้นนะครับหรือที่เรียกว่า catalyst นั่นเองนะครับในแง่ของปกติธรรมชาติของโรงไฟฟ้านะครับจะมีการประกาศลงทุนโครงการใหม่อย่างเรื่อยๆนะครับแต่ว่าด้วยสถานการณ์โควิดที่มันเกิดขึ้นเนี่ยก็เลยทำให้การศึกษาโครงการใหม่ไม่สะดวกนั่นเองนะครับก็เลยขาด catalyst ในระยะสั้นไปนะครับส่วนประเด็นที่สามนะครับ ก็เป็นเรื่องของ sector rotation นะครับคือเรามองว่าตลาดเนี่ยเริ่มกลับมาให้น้ำหนักกับการลงทุนหุ้นที่ที่ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า อย่างมากนะครับแล้วก็ราคาเนี่ยไหลลงอย่างต่อเนื่องนะครับก็ก็เลยทำให้มีการขายหุ้นในกลุ่มโรงไฟฟ้านะครับที่ได้รับผลกระทบจากโควิดจำกัดนะครับเหมือนเป็นที่พักเงินช่วงที่ผ่านมานะครับแล้วก็ประกอบกับ พี อี มันสูงนะครับก็เลยมีการขายหุ้นออกมานะครับส่วนประเด็นสุดท้ายนะครับผมมองว่าตัวของแผน พี ดี พี ฉบับใหม่เนี่ยของประเทศยังมีความไม่ชัดเจนนะครับหลังจากช่วงที่ผ่านมานะครับรัฐมนตรีพลังงานนะครับมีการประกาศลาออกนะครับรวมถึงสถานการณ์โควิดที่มันยังไม่คลี่คลายนะครับก็เลยทำให้แผนแม่บทอย่างแผน พี ดี พี เนี่ยมีการ forecast ความต้องการใช้ไฟฟ้าออกมาได้อย่างยังไม่ชัดเจนเท่าไหร่ว่าจะ demand มันจะเป็นยังไงบ้างนะครับด้วยทั้งสี่เหตุผลที่กล่าวไปนะครับก็เลยมองว่าด้วยราคาหุ้นที่ไหลลงอย่างต่อเนื่องนะครับในหุ้นกลุ่มไฟฟ้าตลอดสองเดือนเนี่ยทำให้ พี อี ปี หกสามเนี่ยกลับมามีความน่าสนใจมากยิ่งขึ้นนะครับก็เลยทำให้ระดับ พี อี ปัจจุบันเนี่ยกลับมาเทรดอยู่ที่ประมาณ สามสิบห้าถึงสี่สิบ เท่านะครับมีความน่าสนใจในการลงทุนระยะยาวนะครับ เนื่องจากว่ามีค่า พี อี ที่ใกล้กับค่าเฉลี่ยกลุ่มนะครับอย่างหุ้นในกลุ่มไฟฟ้าสหรัฐแล้วก็ยุโรปนะครับก็ตัวของที่เราน่าสนใจแนะนำเป็น top pick นะครับก่อนหน้านี้ก็มีการแนะนำ บี กิม ในคลิปที่แล้วนะครับคลิปนี้ก็จะเป็นการพูดถึงตัวของ GPSC นะครับโดยเราให้ Fair Value ของ GPSC อยู่ที่ เก้าสิบเอ็ด บาทนั่นเองนะครับ ทีนี้มาดูที่สไลด์ถัดไปนะครับ ก็จะเห็นว่าตัวของ GPSC นะครับหลายๆคนอาจจะรู้อยู่แล้วว่าเป็นหุ้นในกลุ่มโรงไฟฟ้านะครับเป็น flagship ของกลุ่มปตทนะครับคือปตทเนี่ยเขาทำหลายธุรกิจนะครับใช่ไหมครับก็คืออย่างตัวของธุรกิจ อี แอนด์ พี นะครับธุรกิจตัวของโรงกลั่นนะครับรวมไปถึงปิโตรเคมีนะครับนอกจากนี้ก็คือตัวของ GPSC นะครับเป็นที่เป็น flagship ด้านธุรกิจโรงไฟฟ้านะครับก็มีการสนับสนุนจากหุ้นแม่อย่างต่อเนื่องนะครับก็ประเด็นสำคัญนะสำหรับสำหรับตัว GPSC นะครับมีอยู่ สาม ประเด็นนะครับไล่ตั้งแต่เหตุผลที่สำคัญน้อยที่สุดไปถึงสำคัญมากที่สุดนะครับที่ทำให้ GPSC มีความน่าสนใจนะครับเหตุผลแรกนะครับก็คือว่า ได้รับผลกระทบจากโควิดจำกัดนะครับเนื่องจากว่า GPSC ช่วงที่ผ่านมาเนี่ยตลาดอาจจะคาดหมายกันไว้ว่าจะเป็นหุ้นในกลุ่มโรงไฟฟ้าที่ได้รับผลกระทบจากโควิดมากที่สุดนะครับเนื่องจากว่าสัดส่วนรายได้ประมาณ ห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเป็นการขายไฟให้กับอุตสาหกรรมนะครับขณะที่เจ้าอื่นเนี่ยน้อยกว่านี้นะครับแต่ปรากฏว่าช่วงงบไตรมาสที่สองออกมาเนี่ย GPSC ทำผลงานได้ค่อนข้างดีนะครับก็คือเติบโตทั้งในแง่ของ Q on Q แล้วก็ Year on Year นะครับเนื่องจากว่าใน ห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ นี้เนี่ยครึ่งหนึ่งเป็นการขายไฟฟ้าให้กับกลุ่มปตทนะครับซึ่งส่วนใหญ่มีการใช้ไฟสม่ำเสมอนะครับถึงแม้จะเป็นตัวโรงกลั่นของหรือปิโตรเคมีนะครับก็มีการใช้ไฟที่ค่อนข้างนิ่งนะครับรวมถึงอุตสาหกรรมอื่นๆนะครับที่เป็นโรงกลั่นหรือปิโตรเคมีเจ้าอื่นเนี่ยก็มีการใช้ไฟที่สม่ำเสมอเช่นกันนะครับเลยทำให้ผลการดำเนินงานหรือ performance เนี่ยออกมาค่อนข้างดีนะครับและที่สำคัญก็ยังได้ปัจจัยหนุนจากในส่วนของตัวของกราฟกราฟกลางนะครับก็จะเห็นว่าตัวของต้นทุนกำลังการผลิตเนี่ยจะมาจากแก๊สประมาณสัก หกสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับของกำลังการผลิตทั้งหมดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยราคาน้ำมันดิบที่มันปรับตัวลดลงนะครับส่งผลบวกต่อราคาแก๊สที่ปรับตัวลดลงตามนะครับก็เลยทำให้ margin ของ GPSC ปรับตัวเพิ่มขึ้นนะครับรวมถึงยังมี Synergy กับ Glow ที่จะกล่าวถึงใน ข้อต่อไปนะครับ ส่วนประเด็นที่สองนะครับก็คือ Synergy กับ Glow นะครับที่บอกว่า GPSC เนี่ยไม่น่าจะเพิ่มทุนในช่วง สาม ปีข้างหน้าถึง ห้า ปีข้างหน้านะครับตามคำยืนยันของผู้บริหารนะครับเนื่องจากว่า GPSC เองเนี่ยเพิ่งมีการเพิ่มทุนในช่วงปีที่ผ่านมานะครับเพื่อเข้าซื้อ Glow Energy นะครับก็เลยทำให้พอร์ต GPSC เนี่ยมีความ มีความขยายใหญ่ขึ้นนะครับแล้วก็อยู่ติดอันดับหนึ่งในห้าของผู้ผลิตผู้ผลิตไฟฟ้าเอกชนรายใหญ่ของไทยนะครับก็ตรงนี้เนี่ยผมมองว่า Synergy กับ Glow เนี่ยจะเป็นปัจจัยหนุนในตัวของ GPSC นะครับเนื่องจากว่า GPSC นะครับมองว่า EBITDA เนี่ยจะทยอยเพิ่มขึ้นนะครับระยะยาวตั้งแต่ปี หกสาม นะครับเป็นต้นไปนะครับตามสไลด์นะครับโดยเฉพาะในส่วนของ EBITDA ที่จะเพิ่มขึ้นจากการเดินเครื่องโรงไฟฟ้าที่มีต้นทุนกำลังการผลิตต่ำที่สุดก่อนนะครับก็เลยทำให้ Margin ดีขึ้นนะครับรวมถึง power ที่มากขึ้นในการต่อรองซื้อสินค้าอุปกรณ์จากตัวของ ซัพพลายเออร์นะครับก็เลยทำให้ลดต้นทุนได้นะครับแล้วก็รายได้เพิ่มขึ้นก็เลยทำให้ EBITDA มากขึ้นนั่นเองนะครับส่วนประเด็นสุดท้ายนะครับสำคัญมากที่สุดสำหรับตัวของ GPSC นะครับที่เราแนะนำซื้อนะครับเนื่องจากว่า GPSC เนี่ยใช้กลยุทธ์ selective growth นะครับโดยเฉพาะการเติบโตไปกับกลุ่มปตทนะครับโดยเราให้น้ำหนักไปที่การเติบโตกับกลุ่มปตทนะครับเนื่องจากว่าปตทเนี่ยมีพันธมิตรที่หลากหลายก็ลงทุนในต่างต่างต่างประเทศนะครับโดยเฉพาะตัวของ ซี แอล เอ็ม วี นะครับซึ่งมีความเชี่ยวชาญอยู่แล้วนะครับ โดยเราให้น้ำหนักไปที่ตัวของ Gas to Power นั่นเองนะครับ เนื่องจากว่าตัวของ Gas to Power เนี่ยจะร่วมกับปตทสผนะครับ น่าจะเห็นความชัดเจนในปีนี้ปีหน้านะครับ รวมถึงอีกโครงการหนึ่งนะครับ ตามสไลด์ด้านซ้ายนะครับ ด้านล่างจะเห็นว่าโครงการเมืองใหม่ย่างกุ้งนะครับ ก็เหมือนเป็นพื้นที่ อี อี ซี ของเมืองไทยนะครับ ก็เลยทำให้จะมีการลงทุนนิคมอุตสาหกรรม ท่าเรือน้ำลึกสนามบินนะครับ รวมถึงมีโรงไฟฟ้าเกิดขึ้นมากมายนะครับ ก็จะทำให้ demand ความต้องการใช้ไฟมากขึ้นเป็นโอกาสสำหรับ GPSC นั่นเองนะครับ นอกจากนี้เนี่ยนอกจากโอกาสการเติบโตกับกลุ่มปตทแล้วนะครับ GPSC เนี่ยก็มีการหาโอกาสลงทุนต่างประเทศเองเพิ่มเติมนะครับ ทั้งในและต่างประเทศนะครับ โดยการเพิ่มสัดส่วนจาก renewable เพิ่มมากขึ้นนะครับ จากปัจจุบันเนี่ยประมาณ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ของพอร์ตนะครับ จะขึ้นไปเป็น สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ถือเป็นอะไรที่ต้องติดตามนะครับ แล้วก็เป็น upside สำหรับการเติบโตในระยะยาวนะครับ ก็ทั้ง สาม เหตุผลนะครับ เป็นเหตุผลที่เราแนะนำซื้อตัวของ GPSC เป็นหนึ่งใน top pick คู่กับ บี กิม เพื่อลงทุนระยะยาวนะครับ โดยผู้บริหารบอกว่าไม่ต้องเพิ่มทุนนั่นเองนะครับสำหรับวันนี้ก็ จบรายการเพียงเท่านี้นะครับ ก็ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ